สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็มีดหมอหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนมาให้ชมนะครับ ทั้งสองเล่มเป็นด้ามงา ฝักไม้ทั้งคู่เลยครับ ดูจากลักษณะภายนอกก็จะมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูข้างในแล้วก็ลวดลายใบมีดนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากหลวงพ่อเดิมก่อน เล่มนี้ยาวแปดนิ้วครึ่ง ถ้าวัดความยาวขนาดเฉพาะใบมีดก็อยู่ที่ห้านิ้ว เป็นขนาดที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ ประมาณแปดนิ้วครึ่ง เก้านิ้วเนี่ย แล้วก็ใบห้านิ้ว งาเขาสวยฉ่ำมากเลยครับ งาเก่าๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะมีลวดลายที่ชัดเจนสมบูรณ์นะครับ มีร่องรอยการแตกลายงาอย่างชัดเจนนะครับ สวยมากเลยครับเล่มนี้ ได้มาจากชาวบ้านหนองโพนะครับ ได้มาจากพื้นเพเลยครับ ได้มาจากชาวบ้าน แล้วก็เป็นมีดที่เก็บกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นนะครับ ลวดลายเขาเนี่ยเป็นลวดลายที่มงคลมากเลยครับ นั่นก็คือลายที่ชื่อว่าจักรนาลาย มีดจักรนาลายหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีการสร้างเนี่ยจำนวนที่ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับมีดลวดลายอื่นๆนะครับ ถือว่าสร้างน้อยกว่าเยอะเลย แล้วก็เล่มนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบมากๆ ก็เลยอยากจะให้ทุกท่านพินิจพิจารณาความงดงามเข้าไปพร้อมๆกันนะครับจักรนาลายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ก็จะเป็นฝีมือของช่างสอนนะครับ มีดแบบนี้ลายนี้นะครับ ช่างสอนจะเป็นที่รู้จักกันในลวดลายที่ชื่อว่าลายหน้าเกี้ยว แล้วก็เสมาใบโพแบบเต็มใบนะครับ อีกลายหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากๆเลย แล้วก็เป็นลวดลายที่พบเจอได้น้อยนี่ก็คือลายนี้ครับ จักรนาลายใครชื่นชอบสนใจทักมาได้นะครับ มีสวยสภาพดี ไม่มีโยกไม่มีสั่น สองกษัตริย์นาคเงิน สวยมาก ขนาดกำลังพอดีเลยนะครับ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป จับกำลังถนัดมือนะครับ ต่อมาเป็นหลวง พ่อบุญมีนะครับแห่งวัดเขาสมอคอน เล่มนี้ก็งามนะครับเกจิดังแห่งลพบุรียาวสิบนิ้วครึ่งเฉพาะใบก็จะอยู่ที่หกนิ้วนะครับหกนิ้วเกือบหกนิ้วครึ่ง เล่มนี้ก็สวยแล้วก็ได้มาจากตระกูลเก่าแก่เหมือนกันนะครับ ด้ามงาฝักไม้ อายุมีดหลวงพ่อบุญมีนี่ก็ เก่านะครับเก่าพอๆกับหลวงพ่อเดิมเลยด้วยซ้ำ สองกษัตริย์เหมือนกันนะครับดูเผินๆเนี่ยจะมีความ คล้ายคลึงกับหลวงพ่อเดิมมากนะครับ แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันชัดเจนก็คือลวดลายข้างในนะครับ เล่มนี้ก็สองกษัตริย์นาคเงินแล้วก็มีส่วนผสมของแปดตังด้วยนะครับทั้งกั่นแล้วก็ ฝัก สภาพงดงามนะครับ หลวงพ่อบุญมีก็เป็นพระที่เป็นพระเกจิที่มีพุทธาอาคมแล้วก็มีดของท่านเนี่ยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ คือถ้า มีดหมออันดับหนึ่งของนครสวรรค์เนี่ยเป็นหลวงพ่อเดิม มีดหมออันดับหนึ่งของลพบุรีก็คือหลวงพ่อบุญมีเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่า สุดจริงๆนะครับมีประสบการณ์มากมายแล้วก็มีดของท่านเนี่ย เอ่อ เป็นที่นิยมนะครับไม่ได้ไม่ได้แพ้กับหลวงพ่อเดิมหรือหลวงพ่อลุ่งเลย ลักษณะใบมีดก็จะเป็น ใบเหมือนเป็นใบสแตนเลสนะครับ สีขาวๆ ความเก่าเขา อาจจะไม่เท่าหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดูใหม่นะครับ โดยเฉพาะ งาแล้วก็ไม้ก็ต้องมีความเก่าชัดเจนต้องมีลวดลายการ แตกลายงาที่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสองเล่มนะครับสำหรับมีดหมอหลวงพ่อบุญมีที่ผมมีนะตอนนี้ อักขระยันต์นี่จะเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับ ใครชื่นชอบ สนใจ ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับนี่การอัดข้าง แน่นๆแห้งๆนะครับ สวยทั้งสองเล่ม ประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อบุญมีครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ